กูตายคนแรกสองตาแล้วไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ข้อมึงมันกระจอก เฮ้ย ไอ้เพื่อนโดนเพื่อนโดน
Marked a location.
ชิบหายเพื่อนไปซะแล้ว เฮ้ยใครยิงกู ไอ้เหี้ยใครยิง
หรือบอทวะ
บอทไอ้สัตว์ บอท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 
มีไฟกลมนะเอาเปล่า
ไม่เอา กูใช้คาไอ้วินเก้าสี่ดีกว่า เฮ้ย ไหนวะ
ไอ้เหี้ยตรงไหน
กูก็ไม่เห็น มองยากเนอะไอ้เหี้ย อย่างนี้สไนแม่งไม่มีประโยชน์เลยสิวะใช่ไหม
อืม
กูกูหาลูกซองดีกว่า เฮ้ยเสียงใครวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ถูกตีน
บอท ฮ่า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 
เฮ้ยรถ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 
เฮ้ยรถมาไอ้เหี้ย
มาแน่มันย้อนกลับมาแน่เฮ้ยเดี๋ยวมันมาช้าแน่เลยขึ้นมาข้างบนเร็ว
A few moments later.
แต่ไม่มีใครมาด้วยไม่มีใครคิดจะแวะบ้านแถวนี้เลยวะ
แม่มันเล็ก
ถ้ามีคนมาเรานอนอยู่เฉยๆไม่ต้องขยับไหม แล้วเราจนกว่ามันจะไปอะ
เออลองดู
<laughs> แต่ท็อปว่าตรงมึงน่าจะมีคนเห็นถ้าเกิดมันขึ้นมาบ้านชั้นสองอะ
เห็นอยู่แล้ว
มันต้องมาอยู่หลังกล่องเนี่ยอยู่หลังกล่องเนี่ยไม่เห็นหรอก ใครไอวะ
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็มันก็ไม่เห็นแล้วไม่มีใครรู้หรอก เอาแล้วเราจะได้วิ่งไกลแค่ไหนโอ้โหเหี้ยที่เราลงเลย กลับที่เดิมไอ้ซ่า ตรงไหน
Enemies ahead!
อยู่ในอาคารเหรอ เสียงเราเปล่า ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเราเราเราอ้อมซ้ายไหมอ้าวจะจะไปบู๊เหรอ
คุณไปไหน
ไม่ไม่แอบมาก ตัวท็อปติดว่ะ ติดว่ะ
ออกมาได้ไหมน่ะนั่งดิ
นั่งไม่ได้ติดเฉย
บัก
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
ไอ้ก็รออยู่นั่นแหละให้โดนยิง
มาปาระเบิดมาเลย
สูญเสียสมาชิกไปแล้วหนึ่งคน
ปาระเบิดปาระเบิดเร็วเอ้ยปาระเบิดเร็ว
ก็รออยู่นั่นแหละ
รอ
เก็ตคนก็ไม่โดน
รอไปก่อน
กูอยู่เป็นแลนด์มาร์คอย่างนี้เลยอ่ะ เร็วเดี๋ยวมันมา
มันไม่น่ามาข้างหลังนะ
ยังยิงได้อยู่
โอ้โหวงเอ้ยวงใกล้วงใกล้ แต่เราจะเอาบุญลงยังไงแค่แหละ นี่ก็สนจริงๆเลย
ปาระเบิดปาระเบิด
ทำไมเราติดได้ไงวะ
ไม่รู้ เนี่ยดิ
สนจริงๆ
ปาระเบิดมาเอาปาระเบิดมา
เดี๋ยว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  ครับลองอันนี้กัน
เอาลงแล้วเนี่ย
เฮ้ยไปแล้ว
ไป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 
รู้แล้ว
โอ้ยเสียงใกล้มากเสียงใกล้มากไอ้ยกูเห็นควันอยู่ข้างหน้า
เออมันโดนยิงกันให้มันโดนยิงกัน
เราต้องออกซ้ายว่ะต้องเราต้องออกซ้ายออกซ้าย มันมีมันมีทางมันมันยิงกันทางขวาเราต้องออกซ้าย
มาดิ ออกซ้ายมานะกูออกซ้ายมานะ
เออเออกูตามมาอยู่ตามมาอยู่ มันไม่รู้ว่าเรามา มันไม่รู้ว่าเรามา เฮ้ยเราอยู่ในวงแล้วเรานอนอยู่แถวนี้ก็ได้เนี่ย
เฮ้ยตรงนี้คนเล่นได้อยู่นะเนี่ย
เออ
เฮ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนเอิร์ธ
เฮ้ยใจเย็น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 มันอาจไม่ได้มีคนเดียว เอาไหมอะเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ
จะยิงพร้อมกันเอาไง เดี๋ยวมันเห็น
เอาเลยยิง
โอเค มันน็อกว่ะ เฮ้ยมันยิงสวนมันยิงสวน
นี่ก็ตาย
เชี่ย มันอยู่ทางขวาเห็นเห็นป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวอยู่พุ่มพุ่มไม้พุ่มไม้ พุ่มไม้ข้างหน้าเห็นป่ะเอิร์ธ
ไม่เห็นพุ่มไม้ไหน
หินหิน
Enemies ahead!
สวย
ตัวนะ
ระวังนะไอ้ท็อประวังทางซ้ายมึงนะ ถอยมาถอยมาถอยมา สวย
เออไอ้สัส
ไอ้ไอ้ท็อปทางซ้ายมึงก็มีนะซ้ายมึงอะ
เออ
อยู่นอกวง อยู่มันอยู่ข้างหน้า
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
มันอยู่ไหนอะ
ดาวเลยสัส ข้างหน้าเลยเนี่ยเนี่ยวิ่งมาแล้วตรงควันเนี่ยเห็นป่ะควันไหม้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
Enemies ahead!
เนี่ยเห็นยัง โอ้ยทำไมตายวะเฮ้ยทำไมตายวะ
กูไม่ได้อะมึงอะ แม่มึงเป็นเป็นวง เฮ้ยนะ
เออกูเติมเลือดแป๊บ ได้ก่อน
เฮียวงบีบไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยวงไม่ได้เห็นเลย ไม่เห็นวงเลยไอ้เหี้ย
ที่มันที่อยู่นอกวงว่าทำไมเพื่อนลดเร็วกูไม่ได้
อ้าว
อ้าวชนะ
อ้าว <laughs> โดนวงบีบตายซะอย่างนั้นน่ะ <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย
มันก็ไม่เห็นวง
เออมันก็ไม่เห็นวงเหมือนกัน
ลงแล้ว
เฮ้ยทางซ้ายมีตัว
นี่ไงข้างหน้า มีปืน
เออนี่กูมาเข้าบ้านอะไรวะเนี่ยไม่มีปืนสักกระบอก โอ้ยไอ้เหี้ย มันอยู่บนหลังคาว่ะ
อ้าว กูกำลังไป
มันอยู่บนหลังคา ฝั่งตรงข้ามอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับระวัง
เอิร์ธออกหลังไหม
ได้ได้เอาหลังไปบ้านข้างๆ
เฮ้ยเสียงคนเหรอ
ไอ้ปอดเบนเอ้ย ไอ้ท็อปไอ้ท็อปข้ามถนนตามกูมาทางนี้ อ้าวเหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยล้มว่ะ คนหรือบอทวะ
บอทไอ้คนแหละ มันยิงจากไหนวะ
เฮ้ยตรง
Enemies ahead!
นี้นะ นี่ นี่นี่
Enemies ahead!
วิ่งมาเก็บศพกูแล้ว ไอ้เหี้ยหมดตีเลย
ตัดเอ้ยหมดเลย <laughs> เฮ้ยเหลือกูคนเดียวเลยทีนี้เดี๋ยวกูจะเอาแชมป์มาฝากมึงว่ากูจะได้แชมป์ไหม เฮ้ยกูอาจจะได้แชมป์ก็ได้นะไม่คิดว่ากูจะได้แชมป์บ้างเหรอวะ
น่าดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้นะ
เฮ้ยเหลือยี่สิบเก้าคนเอง โอกาสมันก็ยังมีอยู่นะถึงจะเหลือคนเดียวก็เถอะ เอาเหี้ยเสียง
นั่นไง ความตายมาเยือน
แฮ่ๆ กูบอกแล้วแชมป์แน่นอนไอ้ท็อประดับกูมันต้องแชมป์อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยบอท เดี๋ยวกูไปดูบุหรี่ก่อนนะกูกลับมามึง อย่าตายนะ
เออ มึงมึงกลับมึงกลับมาพอดีกูก็กินไก่พอดีอ่ะ
เออให้มันจริงเถอะไอ้เหี้ย
น่าเดี๋ยวใครดู อ้าวเฮ้ย
ไอ้เหี้ยฟุก ฟุกเฉย
เฮียเหลือสี่ตัวตีหนึ่งบอกว่าน่ะ
เหลือตี้เนี่ยมึงตายแน่เออ
เฮียที่เหลือตีหนึ่งนี่กูโอ้โหเฮียเอ้ยงานยากก็กู เออ
ยังไงเห็นตัวยัง
เห็นแล้วไอสัตว์เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เหลือสามตัวเฮ้ยสามตัวสามตัวเฮ้ยเฮ้ยบนเขา เฮียมันอยู่บนเขา
เออ ในพุ่มไม้
กูต้องให้มันยิงกันก่อน
ข้างบนสองเว้ย
ไอ้พุ่มไม้นี่ตัวเดียวใช่ไหม
เออมึงปล่อยพุ่มไม้ไปเลย เออวงมาทางมึงว่ะ
เยี่ยมเลย แชมป์แน่ไอ้ซ่าแชมป์แน่
เดี๋ยวไอ้บนเขาต้องมา
แน่นอนนอนคานคานไอ้สัตว์คานคาน คาน <laughs> ถ้าไอ้ตัวนี้มันยิงบนเขาตายหมดนะ <laughs> หวานหมูแล้วมึง เฮ้ยมันไม่เห็นว่ะ <laughs> ยิงยิงเออเออยิงให้ล้มนั่นมึง เออสวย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 
เฮ้ยล่วงล่วงล่วง เฮ้ยมัน มันอาจเอาหมดก็ได้นะ
ไม่หรอก มึงยิงมันให้ตายสิวะ กูรอยิงมึงอยู่เนี่ย เหลือสามคนเฮ้ย ได้นะ กูคานค่อยๆคานเข้าไป
ไม่แล้วสามคนมึงก็เล่นเลยดิ
เฮ้ยเหลือสองคน
เออ เอ้า
<laughs> กูบอกแล้ว กูบอกแล้วเดี๋ยวกูพาเป็นแชมป์ <laughs>